แหละ
มันน้อยมันก็เนาะ
เออเออ
อัดอั้นมาในใจตั้งแต่เช้าแล้วกินข้าวไม่ลง
เออ
มันก็เครียด
เออเราต้อง enjoy ไว้ก่อนเพราะว่าทุกคน
โอ้ ยอ่ะ enjoy enjoy พยายามไม่เครียดผม
ทุกคนเรา
เล่นขำ
พยายามทำให้ไม่เครียดเฉยๆ
เล่นขำเล่นอะไรไปก่อนไป
เออทุกคนก็
ใช่ครับผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ
คือจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะตอนเนี้ยไอ้ตรงที่นั่งกันอยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังโทรศัพท์กันเนี่ย
อืม
หันไปปุ๊บอะก็คือทีมงานเต็มเลยเพราะว่าเขาจะต้องมามอนิเตอร์ไลฟ์สดกันเพราะว่าปกติทุกๆแบบ
ใช่
สองจุดสอง สามจุดสาม อะไรเงี้ยพวกเราอ่ะจะไลฟ์สดขายของกันไอ้นั่นแหละทุกคน
ใช่ นั่นแหละครับทุกคน
สถานการณ์ตึงเครียด
คือตอนแรกคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ
เออ
<laughs> อ่ะ
ทุกคนทุกคนตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมาก
อืมเราไปก่อนไหมล่ะหรือไง
ทุกคนอยากรู้ไหม ไม่ดีกว่า
อืม อ่ะ
หรือเราควรไลฟ์สดตอนเที่ยงคืน
เดี๋ยวมาอืม
<coughs> มา
เราหรือเราเจอกันอีก
นากลับ
อ่ะ
ทีเที่ยงคืนนะ
มามา มีเรื่องราวมากมาย
เอ้าเป็นร้องเพลงไป
ที่อยากบอกให้ฟัง
อีกเพลงไหมล่ะ
อ่ะ
อีกเพลงนึง
ไม่เอาเพลงนั้น
โอ้ย
ทุกคนเดี๋ยวอาจจะเล่าอะไรฟังว่า
อ่ะ
ปกติไอซุงอ่ะมันไม่เคยโกรธใครเลย
จริง
โอ้ซุงมันกด
ไม่เคยเห็นใคร
แบบ
ยาก
มันโกรธใคร
ไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยแบบชอบใครแบบไม่ชอบใครคือน้อยคนมากๆน้อยแบบน้อยมาก
มาก น้อยที่ซุงจะแบบ อุ้ย อ่ะนิดนึง
เออใช่
ก็มีบ้าง
เออช่างมันช่างมันไม่เป็นไร
ครับนั่นแหละทุกคน
แล้วมันแบบไม่ค่อยยุ่งกับพวกดราม่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
จริงไม่ค่อยเลยไม่ค่อยบอกนะอะไรเลย
เออแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยยุ่งกับพวกแบบดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะปล่อยผ่านกันอะไรตลอด
แต่อันนี้สองรอบละ รอบที่สองละ
ตอนที่สองนะครับ
รอบที่สองแล้วนะอ่ะแต่แต่วันนี้โกรธวันนี้โกรธวันนี้โกรธจริงเออ
จริง
ไม่กันว่าที่โกรธเพราะว่าแบบไอ้นี่แหละ
อืม นั่นแหละครับ
นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร <coughs> ซูด
อ่า
อ่ะ
อืมสุดใจ โอเค
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาถามการนะว่าแบบเรื่องของการเป็นยังไงอะ
ใช่
ช่างมันปล่อยมันไปเออแต่ว่าแบบพี่ซุงพูด